ในทุกเส้นด้ายของกางเกงยีนส์มีเรื่องราวของเวลาและความตั้งใจซ่อนอยู่เสมอ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวเล็กๆ ที่เราภาคภูมิใจ ในปัจจุบันไม่ใช่แค่ทองคำเท่านั้นที่เป็นวัสดุมีค่า เนื้อเงินก็ถือเป็นโลหะชั้นสูงที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาเช่นกัน จากปี สองพันสิบ ที่มีราคาอยู่เพียง ยี่สิบ เหรียญต่อออนซ์ จนในปี สองพันยี่สิบห้า ราคาแตะถึง สี่สิบเอ็ด เหรียญ ถือว่าเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Silver เก้าสองห้า คือมาตรฐานของเนื้อเงินคุณภาพสูง มีส่วนผสมของเนื้อเงินแท้มากกว่า เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และนี่คือมาตรฐานระดับสากลที่เราเลือกใช้ในการผลิตกระดุมยีนส์เม็ดบนของเรา ความงามที่เป็นเอกลักษณ์ เพราะเนื้อเงินแท้มีความเงางามแบบอบอุ่น ต่างจากโลหะอื่นที่ดูแข็งและเย็น เมื่อเวลาผ่านไปจะเกิดรอยคล้ำหรือที่เรียกว่าพาติน่า ร่องรอยเหล่านี้ทำให้ชิ้นงานแต่ละชิ้นมีความแตกต่างกัน และนั่นแหละคือความงามของกาลเวลาความคงทน เงินแท้ไม่ขึ้นสนิม ไม่เป็นสนิมเขียวเหมือนทองเหลือง ไม่กลัวความชื้นเมื่ออยู่ในอากาศ สามารถอยู่ได้ตลอดอายุการใช้งานของกางเกงยีนตัวนั้น Patina and Fade เนื้อเงินแท้จะค่อยๆเปลี่ยนจากสีขาว กลายเป็นสีเทา และกลายเป็นสีดำอมทอง เหมือนกับการเฟดของผืนผ้ายีน และทั้งสองสิ่งเกิดจากเวลาและการใช้งานจริง เรื่องราวเหล่านี้จะบอกเล่าเรื่องราวของเจ้าของได้ดีกว่าคำพูดใดๆ คุณค่าและงานฝีมือ เงินคือโลหะมีค่า มันไม่ได้แค่มีค่า แต่มันมีความหมาย บ่งบอกถึงระดับงานฝีมือ และความตั้งใจของเรา ที่อยากให้แม้เพียงแค่กระดุมเม็ดเดียว ก็เต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งความตั้งใจ ความปลอดภัยและความรู้สึก เนื้อเงินแท้ยังเป็นวัสดุที่อ่อนโยนต่อผิว ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ เหมาะสำหรับคนที่ใส่ยีนในทุกๆวัน เพราะมันจะสัมผัสผิวได้อย่างเป็นธรรมชาติ และเมื่อคุณได้ลองสัมผัสกางเกงยีนส์กระดุมเงินแท้ของ PIGER WORKS คุณจะรู้ได้เลยทันทีว่าทุกเม็ด ทุกผืนผ้า ทุกฝีเข็ม คือความตั้งใจที่จะบอกเล่าเรื่องราวของเรา PIGER WORKS Pride of Thailand.